มันจริง
เศร้าบางทีนะเศร้า
ๆ สุดยอดจริงๆเรานี่แตกก็เหรอ
หน้าตามอมแมมหมดเลยเนาะ
โอ้ยเจ้าเราโต
หล่อๆทั้งหลายเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม คลิปนี้ลง YouTube นะ
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ครูทาแป้งไหม
เฮ้ย
ครูทำไมตอนสวยกว่านี้ครูไม่ถ่ายครู
ตอนนี้เหรอน่ารัก
ทาแป้งไหมครูไม่น่ารัก
อืม
ไม่ใช่
น่ารักทุกคนเลย
ครูได้มามา
ใส่โคตรเลย
โอ้ย
ไปเถอะ